ดราม่าใดๆในโลกล้วนฟิสิกส์ ล่าสุดอาจารย์ป๋องแป๋งออกมาขอโทษแล้ว ยอมรับเคยใช้คำพูดทำร้ายจิตใจคน แต่ไม่เคยล่วงละเมิดทางเพศกับใคร ลั่นมันจะไม่เกิดขึ้นอีก จากกรณีที่มีสาวคนหนึ่งออกมาโพสต์แฉบุคคลในวงการวิทยาศาสตร์ระดับไอดอลคนหนึ่ง มีพฤติกรรมคุกคามทั้งทางร่างกายและจิตใจ และเคยก่อเหตุแบบนี้กับหลายคน ต่อมาสื่ออย่าง The Standard ได้ออกแถลงการณ์เรื่อง การยุติและระงับการเผยแพร่รายการใดๆในโลกล้วนฟิสิกส์ พร้อมกับระบุว่า The Standard ยึดถือหลักการเกี่ยวกับการคุ้มครองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และไม่เห็นด้วยกับการกระทำที่ส่งผลกระทบต่อผู้ถูกกระทำทั้งทางร่างกายและจิตใจในทุกรูปแบบ และได้ลบทุกรายการที่มีนักวิทยาศาสตร์คนดังกล่าวอยู่ในรายการออกหมด ซึ่งจากเรื่องนี้ได้มีการโยงไปถึงนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ชื่อดังอย่างอาจารย์ป๋องแป๋ง ผู้ดำเนินรายการใดๆในโลกล้วนฟิสิกส์ และเขายังเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้นักวิทยาศาสตร์อีกด้วย พร้อมกับมีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมของเขาเป็นจำนวนมากครับ จนกลายเป็นประเด็นดราม่าดัง ล่าสุดอาจารย์ป๋องแป๋งได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วครับ โดยเขาได้ออกมาโพสต์ขอโทษพร้อมกับยอมรับผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้น โดยอาจารย์ป๋องแป๋งได้โพสต์ผ่านทาง Facebook อาจวรงค์ป๋องแป๋งจันทมาศซึ่งได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า เนื่องด้วยเหตุการณ์คอเอามากมายที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ สืบเนื่องจากที่น้องผู้หญิงคนหนึ่งพูดถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของผม เป็นเหตุให้เกิดผลกระทบออกไปในวงกว้าง ทั้งในสังคมออนไลน์และในสังคมรอบตัวผมขณะนี้ ผมจะใช้ช่องทางนี้เพื่ออธิบายให้ทุกคนทั้งที่รักผมหรือเกลียดผมเข้าใจนะครับ ผมก็แค่คนคนหนึ่งที่มีทั้งข้อดีและข้อเสีย มีความบกพร่องในเรื่องต่างๆ โดยที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาทั้งชีวิตผม สิ่งหนึ่งที่ผมตระหนักได้ในวินาทีนี้ว่ามันส่งผลกระทบกับคนอื่นมากๆ คือคำพูดของผมเอง ผมเป็นคนพูดจาไม่ดี เวลาผมใช้อารมณ์หรือด่าทอใคร ผมจะใช้คำพูดที่รุนแรงมาก มากเกินไปจริงๆ แม้จะรู้ว่ามันทำให้คนฟังรู้สึกแย่ แต่ผมไม่ได้ตระหนักว่ามันจะทำให้คนฟังรู้สึกถูกลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ถูกทำลายตัวตนหรืออัตลักษณ์ของคนคนนั้น จนทำให้รู้สึกไม่เหลือความเป็นคน จนสิ่งที่ผมทำมาตลอดกลับมาสะท้อน และส่งผลกับตัวผมในวันนี้ หลายคนรอบตัวผมที่ยังเป็นห่วงผม ยังคอยให้กำลังใจผม คอยปลอบโยนผม ต่างคอยบอกว่ามันไม่ใช่ขนาดนั้น แต่ผมยืนยันครับว่า วันนี้ผมรู้ดีว่าสิ่งเลวร้ายเหล่านี้มันเป็นเรื่องจริง ส่งผลกับคนอื่นจริงๆ และผมต้องยอมรับผลของมันให้ได้ ผมรู้ดีว่าการขอโทษมันอาจไม่ได้ช่วยให้คนหลายๆ คนที่ผมเคยพูดจาทำร้ายจิตใจ กลับมารู้สึกดีขึ้นมาได้ แต่ผมก็หวังว่าคนเหล่านั้นจะรับรู้ว่าผมได้รับผลจากสิ่งที่ผมทำแล้ว ผมอยากกล่าวขอโทษจากใจจริงถึงสิ่งที่ผมเป็น สิ่งที่ผมทำทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจกับคนเหล่านั้น อยากขอโทษเพื่อนร่วมงานทั้งในอดีตและปัจจุบันที่การกระทำของผมทำให้ทุกคนต้องเดือดร้อน อยากขอโทษน้องผู้หญิงคนนั้นและอีกหลายคนที่คำพูดของผมทำร้ายและส่งผลเสียอย่างที่สุดต่อเขาเหล่านั้น และสุดท้ายผมอยากขอโทษสังคมที่เคยตั้งความหวังไว้กับคนอย่างผม แต่ก็ถูกผมเองนี่แหละที่ทำลายความหวังเหล่านั้น บรรดาสิ่งต่างๆ เหล่านี้ ผมขอโทษจากใจจริงครับ อีกเรื่องที่ผมไม่สามารถปล่อยให้มันเงียบหายไปได้ เหมือนที่ใครหลายคนแนะนำหรือที่ผมถูกกล่าวหาในตอนนี้คือ พฤติกรรมการล่วงละเมิดทางเพศ ลวนลาม หรือการข่มขืน กระทำชำเรา ผมขอยืนยันตรงนี้เลยว่า ผมไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้กับใครทั้งสิ้น และไม่เคยกระทำเช่นนั้นกับใคร แต่ผมก็ยอมรับครับว่าที่ผ่านมา ผมก็ชอบใช้คำพูดคำจาที่ไม่เหมาะสม หรือมีพฤติกรรมที่ชวนให้เข้าใจไปในทางที่ว่า ผมกำลังจีบ หรือกำลังชอบพอใครหลาย ๆ คนไปบ้าง แม้ระยะหลังมันก็ค่อยๆ ลดลงตามคุณวุฒิและวัยวุฒิของเรา ผมเข้าใจว่ามันไม่ได้ทำให้สิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดไปในอดีต เลือนหายไปได้ ผมจึงขอใช้โอกาสณที่นี้ กล่าวขอโทษทุกคนจากใจจริงครับ และผมยืนยันว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีก ในวินาทีนี้ ผมได้ตระหนักรู้จากตัวผมเองถึงผลกระทบของสิ่งเหล่านี้อย่างแท้จริง ถึงแม้ผมต้องสูญเสียงานที่ผมรัก ต้องสูญเสียคนใกล้ตัวหลายคนที่รับมันไม่ได้ ต้องสูญเสียโอกาสหลายอย่างในชีวิต ผมก็รับรู้และเข้าใจมันอย่างดีครับว่ามันเทียบไม่ได้จริง ๆ กับสิ่งที่บรรดาคนเหล่านั้นเคยสูญเสียเพราะคำพูดของผม แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้ผมได้รู้ว่าผมผิดจริง ๆ ในเรื่องนี้ ในวันนี้ผมทราบดีครับว่า แม้ผมจะรับรู้ยังไง หรือรู้สึกผิดแค่ไหน มันก็อาจไม่ได้ช่วยให้อะไรๆดีขึ้นมาเลย สิ่งเดียวที่ผมอาจทำได้ตอนนี้ อาจไม่ใช่การขอโทษ แต่คือการปรับปรุงคำพูด และแนวคิดของผมให้ดีขึ้น เพื่อไม่ทำให้ต้องมีใคร ถูกทำร้ายจิตใจด้วยคำพูดของผมอีก และสิ่งนี้จะเป็นเป้าหมายในชีวิตของผมต่อไป ใด ๆ ก็ตามที่ผมผิดไป ผมขอกราบขอโทษจากใจจริงครับ มาณที่นี้ครับ